อ้าว หลายคนอยากดูผมไลฟ์เนี่ย ผมก็เข้าใจนะครับ แต่ผมต้องขอโทษด้วย เพราะเนื่องจากเน็ตของผมเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการไลฟ์เท่าไหร่เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะขออัดเป็นคลิปเอานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนการ ใช้ ระเบิด RPG ปืน RPG ในการยิงรัว และยิงทะลุเพื่อฆ่าทุกคนในห้องในฝั่งตรงข้าม นะครับ ซึ่ง โปรนี้เนี่ยจะเป็นโปร VIP ฟังก์ชันจะเยอะกว่าโปรฟรีมากหน่อย มากกว่าเยอะนะครับ เพราะว่า ก็เราก็ต้องแยกนะครับ โปร VIP เขาใช้เงินซื้อ แต่ว่าโปรฟรีนี่ก็บางคนก็อย่าเรียกร้องเยอะเลยนะครับ เพราะว่า ไอสัตว์คือ VIP มันจ่ายเงินเนี่ยแล้วมึงใช้ฟรีมึงจะหวังเยอะทั้งเชี่ยเลยครับมึงจะเอา RPG เหมือน VIP อย่างนี้บางทีผมก็หัวร้อนแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพูดอะไรที่แบบเป็นการเอาเปรียบสิทธิมนุษยชนเลยนะครับปั๊บโอเค เข้าแล้วเราก็เริ่มเลยหาเซิร์ฟนะครับ เราก็หาเซิร์ฟที่เราจะเข้านะครับ จากนั้น เราก็เลือกห้องจากนั้นเริ่มเลย อันนี้ผมจะเลือกห้องที่ มีคนเยอะหน่อยเนาะ อย่างเช่นผมเลือก ด่าน ซองบันนี่ฮอเนาะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราเปิดฟังก์ชันใหญ่มองทะลุ จากนั้นเปิดฟังก์ชัน แสดงตัวการ์ตูน จากนั้นปิดฟังก์ชันใหญ่ เปิดล็อกเป้า เปิด กดลูกศรขวา2ครั้งเพื่อให้เป็นล็อกหัวนะครับ ถ้าครั้งเดียวจะเป็นล็อกตัว นะครับ เปิดเสกอาวุธ เปิดอมตะค้างไว้2วิ จากนั้นปิดนะครับ จากนั้นให้เรา เปิดเสกอาวุธได้ทุกอย่างด่าน เลือกเสกอาวุธ อาวุธหลักเป็น RPG จากนั้นเปิดเปลี่ยนอาวุธทันที ปิด เปิดฟังก์ชันเป้ากลางจอ จากนั้นกด Insert เพื่อเปลี่ยนเมนูทั้งหมด จากนั้นกด Enter จากนั้นเนี่ยให้เรากด F2 เพื่อเสก RPG จากนั้นให้เราคลิกค้างได้เลยนะครับ ซึ่ง การคลิกค้างสำหรับคนที่งงว่ามันทะลุได้ไงทั้งๆที่ไม่ได้เปิดโปรทะลุ โปรยิงทะลุเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อ เราเปิดโปรล็อกเป้าเป็นล็อกหัวไม่พอ จากนั้นเราต้องเสกปืน และเป็นอมตะนะครับผมอธิบายตรงนี้ว่าโปรล็อกเป้าเนี่ยจะประกอบด้วย3อย่างมันถึงจะยิงทะลุได้ ทะลุกำแพงทะลุอะไรอย่างนี้นะครับประกอบด้วย3อย่างฟังดีๆนะครับ1ก็คือ ต้องตั้งค่าเป็นล็อกหัว2ก็คือ ต้องเสกปืน ที่มีให้เสกในเมนู3ก็คือต้องเป็นอมตะนะครับ3อย่างนี้1เป็นอมตะ2เสกปืน3ล็อกหัวนี่ครับ ทีนี้ก็จะยิงทะลุได้เหมือนที่ผมอัดตอนนี้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมี พูดต่อจากนี้เลยนะครับหลังจากด่านนี้จบเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดต่อเลยนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถดูเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวผม จะเลือกอีกห้องหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนห้องกันดีกว่าครับ ที่ผมก็จะเลือกห้องต่อเลยนะครับ ผมจะในการใช้ RPG ผมจะเลือกเป็นด่าน Deathmatch นะครับ เริ่มเลย นี่พอเราเข้าเกมเนี่ยเราก็เปิดมองทะลุนะครับจากนั้น เปิดแสดงตัวการ์ตูน เปิดฟังก์ชันเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเปิดค้างไว้2วิ จากนั้นปิดเนี่ย เปิดอาวุธหลักเปิด F2 นี่นะครับ จากนั้นกดค้างเลยนะครับจะเป็นการยิงทะลุนะครับประกอบด้วย3อย่าง ย้ำนะครับคืออมตะล็อกหัวและเสกปืนนะครับเปิด3อย่างนี้ ถึงจะมองทะลุได้นะครับ นี่นะครับจะเป็นวิธีเบสิกจากการเล่นโปรนะครับส่วนใครยังไม่เข้าใจอีกเดี๋ยวผมจะต่อให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยว หลังจากจบด่านนี้ผมจะ อัดให้อีกด่านหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจของ ลูกทีมทุกคนลูกเพจลูก channel ทุกคนนะครับเราไปดูกันเลย ต่อจากตะกี้ผมก็จะเลือกอีกห้องหนึ่งนะ เอาเลยดีคนเยอะหน่อย เอา ด่านอะไรดีครับ เทนนิสแคมก็ได้เนาะ คนเยอะแล้วนะครับ เราถูกนำพอดีเลยครับ พอเข้าแล้วเนี่ยเราก็กด insert เพื่อเปิดเมนูนะครับ จากนั้น ลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาคือ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงและ ปิดและเปิดเมนูนะครับ เปิดแสดงตัวการ์ตูนเพื่อเห็นว่าแต่ละคนอยู่ที่ไหน เปิดล็อกเป้า360องศากดลูกศรขวา2ครั้งจะเป็นการล็อก หัวนะครับ กดครั้งเดียวจะเป็นการล็อกตัว จากนั้นให้เปิดอมตะค้างไว้2วิ จากนั้นปิด จะมีหน้าต่างปืนเด้งขึ้นมา เลือกปืนแสดงว่า เปิดอมตะสำเร็จแล้วนะครับ เลือกอาวุธหลักเป็น RPG เปิดเปลี่ยนอาวุธหลักทันทีนะครับ จากนั้นกด F2 กด Insert เพื่อปิดเมนูใหญ่นะครับ จากนั้นกดยืนยัน เพื่อ ending ทุกอย่างและสามารถใช้โปรได้ทันทีนะครับ จากนั้นให้เราคลิกค้างได้เลยนะครับ จะเป็นการยิงทะลุโดยอัตโนมัติ ซึ่งการยิงทะลุจะ เปิดอัตโนมัติจะประกอบด้วย3อย่างก็คือ เสกปืน อมตะ และการล็อกนะครับ เปิด3อย่างนี้จะทำให้ ยิงทะลุโดยอัตโนมัตินะครับ วิธีการใช้นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้โปรเบื้องต้นสำหรับ VIP ซึ่งจะมีวิธีการใช้ลูกอม ระเบิดลูกอมเป็นการ เช่นระเบิดลูกอมเป็นการ ระเบิดลูกอม เดี๋ยวระเบิดลูกอมฆ่าอัตโนมัติทีละ8ตัวแต่ยิงทะลุไม่ได้ ต้องเดินไปหาเขาตัวต่อตัวนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรเพราะเราจะเป็นอมตะอยู่แล้ว นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเปิดล็อกหัวอย่างเดียวก็สามารถ ชนะได้ แต่อาจจะมีการตายการพลาดบ้าง เพราะเนื่องจาก ปืนเราล็อกหัวเฉยๆแต่เราไม่ได้เป็นอมตะ ถ้าเขาไวกว่าโปเราก็ ถ้าเขา ยิงไวกว่าโปเนี่ยเราก็อาจจะตายได้นะครับ ซึ่ง เรื่องปกตินะครับ ถ้าหากไม่ได้เป็นอมตะเนี่ยนะครับ สำหรับใครที่ ติดตามผม สำหรับใครที่ติดตามช่องผมมานานก็จะรู้ว่าผมจะอธิบายทุกอย่างอย่างละเอียด เพื่อเป็นประโยชน์แก่ลูกเพจเองนะครับ ลูก channel เอง ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดเกือบทั้งคลิปหรือเป็นการพูดทั้งคลิปเลยนะครับ หากใครที่ชอบเสียงผมก็สามารถดูจนจบได้นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่ามีคนหลายคนชอบเสียงอันหล่อเหลาของผมนะครับ ในการใช้โปรเนี่ยหากเขาออกห้องเราก็ชนะ หากเขาไม่ออกเราก็ฆ่าถึงเป้าจนชนะนะครับ มันเป็นเรื่อง ที่แบบฟิกแล้วว่ายังไงเราก็ชนะเนี่ยนะครับ เป็นเรื่อง ปกติมากนะครับ ลูกกระสุน RPG นี่ก็อย่างกับว่า จะไปสู้รบในสงครามโลกครั้งที่สอง <laughs> ตลก นี่ครับเราก็รอจนเขาออกหรือว่ารอจนเราฆ่าครบเป้านะครับ โอเคเนาะคนมาน้อยไงก็ไม่สนุกอะผมจบแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีคนที่ดูคลิปทุกคนนะครับขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีครับ จะเปิดยากนิดนึงเพราะต้องเปิดตามลำดับให้ถูกต้องทั้งหมดนะครับเมื่อเข้าไปแล้ว เปิดมองทะลุเปิดแสดงตัวการ์ตูน ล็อกเป้าไม่ต้องเปิดไปที่เสกอาวุธจากนั้น อมตะเปิดค้างไว้2วินะครับจากนั้นปิดถ้ามีหน้าต่างปืนเด้งขึ้นมาแสดงว่าสำเร็จแล้ว เลือกอาวุธหลักระเบิดเป็น Candy Grenade นะครับจากนั้นเปิดเปลี่ยนอาวุธทันทีกด F2 จากนั้นกด Enter นะครับ จากนั้นเลื่อนไปที่ระเบิดแคนดี้นะครับ จากนั้นไปที่ฟังก์ชันปืน ย้ำนะครับว่าทำให้ถูกต้องนะครับเพราะไม่งั้นจะ หลุดเลยนะครับ หลุดแบบไม่มีอะไรดีเลยนะครับ แล้วไปที่ ย้ำนะครับว่าให้ทำให้เหมือนเปี้ยนะครับแล้ว ตรงนี้ส่วนวันนี้จะเป็นการสอนการใช้ระเบิดแคนดี้เนี่ยค่า แทนที่จะเป็นการ แบบใช้ RPG เหมือนทุกที ส่วนคนที่อยากใช้โปร RPG ก็ยัง มีเหมือนเดิมนะครับไม่หายไปแต่แล้วแต่ว่า คุณจะใช้หรือเปล่านะครับ เปิดปืนระเบิดค่ารัวอัตโนมัติจากนั้นกด Insert เพื่อปิดเมนูนะครับ แค่นี้ส่วนโปรตัวนี้จะยิงมันจะไม่ทะลุนะครับต้องเดินไปหาเขานะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำให้โชว์หรือว่าไปยืนที่สูงที่ สามารถเชื่อมหาทุกคนได้นะครับประมาณนี้นะครับ ครับแบบให้เห็นตัวเขาแบบไม่มีอะไรบังเนี่ยนะครับ